30 30 30 10คือสูตรพลิกชีวิตของเกษตรกรไทย
ต้นแบบโคกหนองนา วันนี้มีอะไร เสนอขายครับวันนี้
มีกล้วยนะจ๊ะมีกล้วยหอมทองมีกล้วยน้ำว้าเฮานี่ล่ะ
โอ้มันเป็นหลายเลยติคุณแม่
หลาย สิบกว่าเคียง20เคียพุ่นล่ะ
นี่นะครับ กล้ วยจากโคกหนองนานะครับ ออกเต็มเลยนะครับมีทั้งกล้วยหอมมีกล้วยอะไรบ้างครับคุณแม่
มีกล้วยไข่กล้วยหอมทอง
กล้วยไข่กล้วยหอมอัน
แล้วก็กล้วยน้ำว้า
นี้กล้วย อะไร
อันนี้กล้วยหอมทอง
กล้วยหอมทองโอ้โหหลายหวีมีใหญ่เลยเนาะ
จ้ะอันนี้กล้วยไข่
กล้วยไข่กล้วยไข่ อันนี้กล้วยน้ำว้า เป็น ปากไหนในปากช่อง50นี่ติโอ้ลูกใหญ่นะ
หอมหวาน
หอมหวาน
ไอ้กล้วยน้ำว้าเขาบ่หอมแต่ว่าหวานแต่ว่าบ่หอม
นี่นะครับเก็บมาแล้วนะครับเก็บมาไว้ที่บ้าน มันอยู่ที่แปลงโคกหนองนา เก็บมาไว้เตรียมทำอันนี้ปกนี้เฮ็ดให้มันสุกสิแม่หรือจะเอาไปขาย
จ้ะฉันว่าสิปลูกไว้ให้มันสุกจักหน่อยซั่นเด้
หรือเอาไปขายบ้างแล้วยัง
ไปมามื้อเช้านี่
เตี้ย
ได้400-500นี่ล่ะ
โอ้พอได้ใส่เนาะคุณแม่เนาะโอ
จ้ะ ก็เลยบ่ทั้นได้เบิด
ก็ยังดีนะครับก็แต่ยังมีเยอะนะคุณแม่
เยอะอยู่นาก็เยอะ
มีเยอะนะ ถ้าท่าน ใดนะครับฝากนะครับ กล้วยของแปลงโคกหนองนาคุณพ่อสุพจน์นะครับ นะกุลบุตรโคกหนองนา กุลบุตรโคกหนองนา บ้านดงขี ตำบลบ้านแจ้งอำเภอแก้งคร้อจังหวัดชัยภูมินะครับวันนี้มีกล้วยออกมาก่อนแล้วนะครับเยอะเลย นอกจากมีกล้วยแล้วมีอะไรอีกคุณแม่มีกล้วยมีอะไรอีกกล้วย
มีบักม่วง
มะม่วงมะฝรั่งไหมไหน
มีฝรั่งก็มีจ้ะ
ฝรั่งก็มี
มีบักม่วงมีฝรั่ง นั่นล่ะที่มันออกดอกออกผลผลิตอยู่ตอนนี้
ผลผลิตนะโอ้ย
ชมพู่ก็กำลังสิเป็นหน่วยน้อยๆบ่ทันได้ใหญ่
เนี่ย ต้นสูงหรือยัง
ต้นท่วมหัวแล้วจ้ะ
หัวละติ นะ
ชมพู่ท่วมหัวแล้ว
ชมพู่นะฮะ ฝรั่งนะลูกใหญ่ๆสวยๆเพราะมันโอ้มันใช้เวลาเนี่ยปลาเผาเนี่ยได้ผลเร็วก็คือกล้วย
จ้ะบักพร้าวก็บ่ทันได้ออก บักพร้าว อินทผลัมก็บ่ทันได้เป็นหน่วย
ก็คือประมาณปีนะ
ปลูกปีเดียวก็ได้กินแล้วกล้วยน่ะ
กล้วยปีเดียวก็ได้กินแล้วนะครับ
เห็นบ่อยู่อั่น
นี่ก็ผ่านมาก็เป็นปีแล้วนะครับ
อยู่สาเฮานี่
ของเราก็ผ่านมาเป็นปีแล้วได้กล้วยได้อะไรออกมาแล้วเยอะแยะแล้วนะครับ ก็ฝากนะครับอุดหนุน ช่วยอุดหนุนครัวเรือนโคกหนองนาของเราด้วยนะครับ ทุกท่านนะครับทั้งในครัวสมาชิกโคกหนองนาทั้งหลายนะครับผม ขอฝากด้วยนะครับขอบคุณครับคุณแม่ขอบคุณครับสวัสดีครับ
ทฤษฎีใหม่ พ่อหลวงเพื่อปว ชน น้อมนำมาใช้ไม่สับสน ในโคกหนองนาโมเดล ที่โคกปลูกไม้ห้าระดับ ไม้สูงไม้กลางสลับ ไม้ต่ำไม้เตี้ยไม้ใต้ดิน แม้หนองน้ำยังเป็นที่ทำกิน กุ้งหอยปูปลามีสิ้น มีพืชน้ำได้ชื่นใจ ทฤษฎีใหม่คือทางรอดของชีวิต ฟื้นฟูเศรษฐกิจ และสังคมขึ้นใหม่ สืบสานรักษาต่อยอด ศาสตร์พ่อหลวงไทย สร้างชีวิตใหม่ ด้วยโคกหนองนาโมเดล สืบสานรักษาต่อยอด ศาสตร์พ่อหลวงไทย สร้างชีวิตใหม่ ด้วยโคกหนองนาโมเดล